นี่กำลังเอาท่าแล้ว
ตารถมันเหลืองๆมันเก่าเนาะ
ตารถเก่ามันเหลืองๆเลยพี่น้อง
เขาว่าเอากอย่อมาขัด
เขาเอากอย่อล่างมาขัดมาล้างมันสะอาดว่าซั่น
มันสิใสเงาเลยว่าซั่น
ได้ทดลองเบิ่ง
ก็บ่ทันเคยเฮ็ดจักเที่ยดอกนี่ล่ะครั้งแรก
ทดลองเบิ่งพี่น้องมันสิดีบ่ <laughs> เจ้าเห็นเขาเฮ็ดใน TikTok มันใสอยู่บ่เฒ่า
ใส เขารีวิวให้เบิ่งอยู่เนี่ยเห็นบ่
ใส ใสแจ๋วเลยติ
มันก็เป็นเหลืองๆออกอยู่เด้นั่น
มันสิดีอีหลีบ่
จังว่าลองเบิ่ง
ลองเบิ่งลองเบิ่ง
5 บาทหนึ่งดีกว่าสิไปเปลี่ยนใหม่
เออ
เปลี่ยนใหม่มัน2,000กว่าพู้นบ่
จักเปลี่ยนใหม่จักบาทบุนี่บ่เคยเปลี่ยน ทดลองเบิ่งมันสิดีบ่อย่าให้มันไปถูกสีรถเด้อล่ะฮะมันเป็นพิษกับสีรถ ให้มันถูกแต่กระจกตารถ
เขาว่าจั่งซั้นล่ะ มันหั้งพลาดไปถืกแล้วหน่อยหนึ่ง
เออถูกน้อยๆก็บ่เป็นหยัง
นั่นน่ะมันเป็นเหลืองๆอยู่เดะเป็นตาคืออยู่เดะนี่มันก็ นี่แหม กอย่อเป็นเนื้อสีขาว
เขาเฮ็ดโดนปานใดเขาขัดโดนปานใด
ก็แล้วแต่
เอาผ้าแบบใดขัดผ้านิ่มๆบ่
เอามือนี่ล่ะ
อ๋อเอามือ
แล้วก็เอาผ้าเช็ดออกคันมันออกก็เอาผ้าเช็ดออก นั่นๆถูกสีรถข้อยล่ะ
ทดลองเบิ่งเฮาทดลองเบิ่งเฮามันสิดีอีหลีบ่เอาว่ามันสิดีอีหลีบ่เฒ่าเดี๋ยวเบิ่งคือเป็นใสๆไอ้ยะเอามันสิคืออยู่บ่เฒ่าคือสีเหลี่ยมๆ บัดนี้เอาน้ำมาล้างอยู่บ่หรือจั่งใด
เอาล้างมาเช็ดจักน้ำมาเช็ดจักหน่อย
ใช้เวลาโดนปานใดเขาเฮ็ด
บ่โดน เอา
บัดนี้
แม่นอีหลีพี่น้อง
โอ้
ใสแจ๋วเลย
ได้ผลได้ผลพี่น้องได้ผลอีหลี
นั่นข้างนั้นเหลืองบ่ทันขาด เปรียบเทียบกันเลย
โอ้ได้ผลอีหลีพี่น้องได้ผลอีหลีไอ้ยาคือดีแท้เอาน้ำมาแล้วพี่น้อง หลังจากเอากอย่อขัดออกแล้วก็เอาผ้าจุ่มน้ำเช็ดบาดนี้ รู้สึกว่าใสขึ้นได้พี่น้อง
ใสอีหลี
ผู้ใดตารถเหลืองๆก็ไปทดลองเบิ่งนะครับเด้อผมทดลองเบิ่งแล้วได้ผลอยู่ คลิปหน้าก็ค่อยพ้อกันสำหรับคลิปนี้ก็อยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคนสำบายดี สวัสดีครับ